คุณศรีสุวรรณจรรยานะครับยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบแล้วก็วินิจฉัยกรณีของคุณเศรษฐาพรรคเพื่อไทยแจกเงินดิจิทัลให้คนไทยเพื่อจูงใจมีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้ โดยไม่บอกความจริงให้หมดเป็นการดำเนินการที่เข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายหลายฉบับหรือไม่ตั้งข้อสังเกตว่าฝ่าฝืนหรือไม่ เนื่องจากการหาเสียงแจกเงินดังกล่าวซึ่งเป็นการใช้ประชานิยมสุดขั้วนั้นอาจก่อให้เกิดผลกระทบหรือความเสียหายอย่างรุนแรงต่อประโยชน์ของประชาชนในวงกว้าง ทั้งทางบวกและทางลบได้และมีเสียงวิจารณ์ว่าจะมีผลกระทบต่อวินัยทางการเงินการคลังของรัฐอย่างมาก ซึ่งอาจขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐปี 61 และพรบวิธีงบประมาณปี 2561 หรือไม่ นี่คุณศรีสุวรรณจรรยาไม่ได้บอกว่าผิดแล้วนะแต่ว่าไปยื่นให้ตรวจสอบว่ามันผิดไหมนะครับ อีกทั้งการแจกเงินดังกล่าวนั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลปี 61 ประกอบพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายรัษฎากรโดยเคร่งครัดโดยจะต้องหักภาษีณที่จ่าย 15% ซึ่งเงินจะเหลือถึงประชาชนเพียง 8,500 บาท นี่คุณศรีสุวรรณแกไปดูไปเจอกฎหมายตรงนี้เข้ามาอีกแจก 10,000 นี่มันต้องเสียภาษีมันต้องหักภาษีด้วยเนี่ย 15% นะครับ อันนี้ผมพูดเอาก่อนก็แล้วกันนะว่า ตอนที่รัฐบาลเขาแจกคนละครึ่งก็ดีแจก 15,000 บาทรอบแรกคุณผู้ชมจำได้ไหมครับ20 ล้านกว่าคนเนี่ยที่แจกไปเนี่ยต่อมาเนี่ยเขาออกมติคณะรัฐมนตรีนะว่าให้ยกเว้นการเรียกเก็บภาษีเงินได้ในส่วนนี้ อันนี้ผมก็เข้าใจว่าถ้าแจกจริงเนี่ยมันก็น่าจะออกกฎ ที่เป็นการยกเว้นนะครับภาษีข้อนี้ได้ไม่ใช่แจกปั๊บเลยหักภาษีเอาเลย <laughs> นะครับอย่างนี้ถูกด่าตายเลยนะ คุณศรีสุวรรณบอกว่าเมื่อสิ้นปีภาษีเนี่ยต้องแจ้งเป็นรายรับต่อสรรพากรอ่ะก็อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะ ก็เป็นนโยบายแจกก็แจกไปแล้วก็เรื่องภาษีก็หักไปในส่วนนี้นะครับ แล้วก็พูดถึง ความสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับเนื่องจากว่าคุณเศรษฐาเคยเป็นผู้ก่อตั้งหรือผู้บริหารธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลหรือโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุน อันนี้เป็นประเด็นที่ตั้งข้อกล่าวหากันอยู่นะ ก่อนที่จะโอนหุ้นทั้งหมดให้กับลูกสาวและลาออกจากผู้บริหารในบริษัทแสนสิริทุกตำแหน่งเพื่อมาลงการเมืองแต่จะทำให้สังคมไว้วางใจได้อย่างไรว่าการประกาศแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจะไม่เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลของตัวเองซึ่งแม้จะโอนหุ้นให้ลูกสาวไปแล้วแต่อาจจะยังเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรา 44 ของพรก.ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลหรือไม่ ก่อนที่จะ ทิ้งธุรกิจมาทำการเมืองเขามีธุรกิจทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้วซึ่งธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ตอนนี้มัน fail ก็คือล้มเหลว ดังนั้นเมื่อเข้ามากระตุ้นการใช้เงินดิจิตอลมันอาจทำให้ธุรกิจดิจิตอลเริ่มมีความหวังและทำให้หุ้นต่างๆนะครับพุ่งทะยานขึ้น กรณีนี้มันไม่ใช่แค่สัญญาณว่าจะให้อย่างเดียวแต่มันอาจจะมีปัจจัยเรื่องการหลอกลวงหรือจูงใจให้เข้าใจหรือเรื่องการลงคะแนนนิยมเพราะเขาไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด นะครับ แล้วกกต.จะต้องตรวจสอบแล้วก็มาชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบทั้ง3เงื่อนไข นอกจากนี้การหาเสียงการแจกเงินดังกล่าวต้องเปิดเผยข้อมูลให้ผู้มีสิทธิ์ทุกคนได้ทราบนะครับที่ไปที่มาด้วยครับอันนี้ก็คุณศรีสุวรรณจรรยาก็ไปร้องในวันนี้นะครับให้มีการตรวจสอบนะครับเพื่อความถูกต้อง ตามกฎหมาย